สวัสดีครับพี่น้อง ขอเชิญฟังคำพยานนะครับขอบคุณมากที่มาใช้เวลาในคำพยานนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าผู้สร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ รักมนุษย์และมีพระคุณต่อมนุษย์และช่วยเหลือมนุษย์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพระคัมภีร์บอกในหนังสือยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าพระบุตรก็คือพระเยซูทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆผมเชื่อว่าถ้าท่านมาเชื่อพระเยซูท่านจะเป็นไทในทุกเรื่องในชีวิตของท่านนะครับเชิญฟังคำพยานนะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องผมชื่อทวิศักดิ์เกตพานิชครับชื่อเล่นชื่อธีครับผมก็ตอนนี้รับใช้อยู่คริสตจักรพระคุณเต็มล้นครับจังหวัดระยองครับวันนี้ผมอยากเป็นคำพยานชีวิต ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนเชื่อเนี่ยประมาณถอยหลังประมาณตอนอายุตอนนั้นมสอง พ่อแม่ผมเสียมาแล้วครับก็คือใช้ชีวิตกับวัยรุ่นเพื่อนก็คือเสพยา หนักอะครับพี่น้องจนแบบเขาเรียกว่าเด็กขี้ยาได้อะครับอยู่แถวแถวภาคกลางแล้วเหล้าเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่เราติดสูบบุหรี่คือวันหนึ่งสองสามซองคือมันเยอะมากครับพี่น้องจนแบบ ญาติพี่น้องที่เราที่เรามีเนี่ยจนเขาแบบว่าเขาเรียกว่าตัดหางปล่อยวัดละก็คือปล่อยทิ้งหมดเลยชีวิตตอนนั้นก็คือ เราเราไม่รู้ว่าเราไม่มองไม่เห็นนะตอนนั้นเราเด็กมากอะประมาณตอนนั้นเพิ่งเพิ่งสิบหกสิบเจ็ดมสามเราก็ไม่เรียนเรียนไม่จบทีเนี้ยเราติดหนักจนเราค้าเสพแบบเยอะมากอะจน คือเงินเงินเงินมรดกที่แม่ให้มาประมาณเยอะก้อนหนึ่งสองแสนกว่าบาทเราไม่เคยให้ใครเลย เราให้แค่พ่อเลี้ยงนิดเดียวแล้วเราเอาไปเล่นหมดเลยพี่น้องครับ ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตเราเราคิดว่าเงินเราเยอะครับตอนนั้นอ่ะสองแสนนี่คือเยอะจนมันหมดอะพี่น้อง ผ่านมาปีหนึ่งหมด ผมโดนจับก็คือโดนล่อซื้อก็คือโดนจับไป ศาลตัดสินพี่น้องครับสี่ปี หกเดือน แล้วทีนี้พอเราโดนจับปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยเรากลัวมากเลย คือแบบเป็นเด็กที่แบบกลัวมากอะแล้วแยกกันไปหมดหมดเลยนะครับพี่อยู่ชลบุรีทีนี้ พอเราติดไปมาสักพักหนึ่งสักปีหนึ่งอยู่ข้างในปีหนึ่งเรากลัวแล้วแบบ อุ้ยแบบเหมือนเขาเรียกอะไรคนที่ติดยาจะรู้ว่า ว่าเขาเรียกอะไรอยู่ในช่วงระหว่างที่เราไม่ได้เล่นยามันอะมันรู้สึกแบบ โทรมนอนไม่อยากทำอะไรเลยคือเหมือนติดสลบไปเลยอะนอนไปเลยอะในในเกือบปีอะแล้วพอดีมีพ่อมีญาติญาติแบบรู้ว่าเราโดนจับเนี่ยเขาก็เลยมาเยี่ยมเราแค่ครั้งหนึ่ง เราดีใจมากเขามาเยี่ยมเหมือนเหมือนมีความหวังครับเหมือนมีแสงสว่างที่เข้ามา เราก็ร้องไห้เราเสียใจนะเรารู้สึกว่าเราผิดมากเลยที่เราทำแบบนี้ไปอ่ะจนแบบเราแบบอยากมีโอกาสอะครับพี่น้องเพราะโทษมันสี่ปีกว่า เราอยากมีโอกาสแบบแต่มันทำไม่ได้มันพูดมันได้แค่พูดได้แค่คิดว่าอยากออกไปแล้วอยากไปเรียนให้จบครับพี่น้อง พอพ่อเราก็เป็นคนจนนะพี่น้องเราพ่อก็เลยแบบมาเยี่ยมแค่ครั้งเดียวแล้วก็หายไปอีกนานเลยจนแบบผมขอย้ายจากชลบุรีไปอยู่ระยองอยู่แถวในเมืองอะครับตัวเมืองเพราะว่าพ่อเลี้ยงผมเนี่ยเขาทำงานอยู่แถวอมตะซิตี้อาจจะแบบถ้ามีโอกาสจะได้มาเยี่ยมใกล้ๆอะไรประมาณเนี้ยก็เลยขอศาลย้ายไป พอจากนั้นย้ายไปปุ๊บเนี่ยอยู่ประมาณหกเดือนรวมหมดเป็นปีหกเดือนโทษก็เหลืออีกสามปีทีนี้อยู่สักพักหนึ่ง มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับมาทำกิจกรรมข้างในก็คืออาจจะไปคริสเตียนนะครับ ก็คือมาถือกีตาร์เข้าไปแล้วก็ประกาศเรื่องพระเยซูครับพี่น้องและทีเนี้ยผมผมคนหนึ่งอ่ะผมก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยู่เราอยู่มาปีครึ่งละเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเรียนเราอยากมีชีวิตใหม่อ่ะแต่เราโทษเหลือเยอะมันจะเสียเวลามากเลยประมาณนี้ครับ ก็เลยเดินเข้าไปหาทางอาจารย์กลุ่มที่เขาเป็นคริสเตียนครับมีตอนนั้นมีประมาณ ยี่สิบคน ประมาณยี่สิบกว่าคนเนี่ยผมก็เลยเดินเข้าไปว่าขอเข้าไปในร่วมกิจกรรมได้ไหมครับ เขาก็เลยบอกเชิญเชิญเชิญแล้วทีนี้พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาเขาไปคริสเตียนพี่น้องครับคือเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่สิงคโปร์มามาทำ ภารกิจอยู่เมืองไทย ผมก็เลยรับเชื่อในสถานนั้นใน พอรับเชื่อปุ๊บเนี่ยเขาก็ เขาก็บอกว่ายูอยากขออะไรพระเจ้ายูขอเลย จากที่เราเป็นเด็กเนาะพี่น้องเราเคยดูหนังฝรั่งว่าโอ๊ยพระเจ้าช่วยด้วยอะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยอ่ะโอเค ไม่รู้ว่าพระเจ้ามีจริงเราไม่รู้ว่าพระเจ้าคืออะไรเราเราก็เลยขออ่ะ ถ้าพระเจ้ามีจริงเราอธิษฐานแบบนี้นะครับว่าถ้าพระเจ้ามีจริง เอาผมอ่ะออกก่อนกำหนดได้ไหม แล้วผมก็จะไปโบสถ์แล้วผมจะรับเชื่อเลยผมแบบท้าทายแบบนั้นเลยแล้วผมก็อธิษฐานมาประมาณหกเดือนแล้วเหลือโทษประมาณสองปีแล้วพี่น้อง พอเราอธิษฐานหกเดือนกว่าแล้วก็ใช้ชีวิตคริสเตียนนะแบบว่าโดนการข่มเหงคือรุ่นพี่พวกขาใหญ่แล้วก็เอ้ยคนเนี้ย เขาเรียกนะโกงศาสนาเปลี่ยนศาสนาคิดมากคิดตังอะไรเขาอะคือเราโดนข่มเหง เราแบบโอ้โดนแบบ โดนแกล้งอะจนแบบอาจารย์ผมไม่ผมไม่เข้ากลุ่มคริสเตียนได้ไหมเพราะว่าอยู่ข้างในลำบากมากเลยเหมือนแบบแยกกันเลยเหมือนแยกคนละพวกเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ลูกเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง ลูกอยากออกจากกำหนดลูกอยากมีชีวิตใหม่ลูกอยากจะทำอะไรที่ขอขอเริ่มใหม่ได้ไหมขอเอาใหม่ได้ไหมผมก็เลยตัดสินใจอธิษฐานกับพระเจ้าเราก็ยังยึดความเชื่อของเรานะเราก็ใครจะแกล้งก็แล้วแต่ปล่อยเขาแกล้งไปเราอธิษฐานอย่างเดียวเลยอธิษฐานร้องไห้ด้วยน้ำตาอธิษฐานลงไปเรื่อยจนจนประมาณหกเดือนพี่น้องครับแล้วแล้วก็มีโครงการโครงการหนึ่งคือให้เด็กเยาวชนเนี่ยใครที่มีโทษประมาณหนึ่งปีหรือปีหกเดือนที่เหลือโทษสุดท้ายนะครับที่จะปล่อยตัวก็ให้ลงชื่อไปให้ให้ลงชื่อแล้วบอกเหตุผลว่าขอโอกาส อยากทำงานขอโอกาสอยาก อะไรเงี้ยครับก็เขียนไปผมก็เลยเขียนว่าผมขอโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ผมอยากเอาไปเรียนต่อและอยากทำงานและอยากเป็นต้นแบบผมอยากผมบอกอย่างนี้ว่าผมอยากเป็นต้นแบบชีวิตที่เคยติดเหล้าเสพก็คือสูบบุหรี่เยอะหนักก็คืออยากเป็นต้นแบบอะอยากออกมาแล้วเราอยากจะเป็นประกาศข่าวเรื่องพระเยซูให้ฟังผมเขียนเหตุผลนี้เลย คราวนี้ผู้คุมเขาก็เลยเห็นในชื่อผมอะโทษผมเหลือสองปีนะพี่น้องครับสองปีจากนั้นนะที่อธิษฐาน แล้วพระเจ้าก็ให้คำตอบ เขาก็เรียกชื่อผมอะว่าเด็กชายคนนี้นี้ ไปประชุมกับเอาเด็กเข้าไปประชุมมีหกคนเขาบอกว่าน้อง คิดยังไงมีโอกาสแบบไหนนี่นี่ พระเจ้าให้คำตอบจริงๆครับผมอธิษฐานหกเดือนจากนั้นพอเขาเซ็นให้เราได้ออกไปผมรู้สึกว่าดีใจนะพระเจ้าให้คำตอบจริงๆเราอธิษฐานหกเดือน พอเราอธิษฐานหกเดือนเนี่ยศาลให้โอกาสก็คือยังไม่ได้พ้นโทษนะพี่น้องครับ ก็คือให้โอกาสไปทำงานที่โรงแรมเป็นเด็กเสิร์ฟคืออาจจะดูพฤติกรรมเราอะไรประมาณนั้นที่เราพูดไปอะไรเงี้ย ก็คือทำได้ประมาณหกเดือนครับพี่น้องเหลือทำหกเดือนก็เหลือโทษอีกประมาณปีครึ่งใช่ไหมครับเหลือปีครึ่งเสร็จ อาจารย์อาจารย์บอกว่ายู อธิษฐานขอพระเจ้าสิ ที่เราอยากรับใช้ไหมเรามีของประทานอะไรไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นเราไม่เข้าใจ ผมก็เลยอธิษฐานว่าลูกอยากรับใช้พระเจ้าเพราะพระเจ้ามีพระคุณมากเลยพระเจ้าทำอัศจรรย์ได้ที่ออกด้วยกำหนดออกออกไปทำงานด้วยด้วยก่อนกำหนดผมก็อธิษฐานสุดท้าย ก็คือข้อที่สองเนี่ยที่แบบยิ่งใหญ่มากที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีพระเจ้าที่แบบยิ่งใหญ่มากว่าพระเจ้าอยู่กับเราหรอหรือว่าเฉพาะไปโบสถ์อยู่กับเราหรือเปล่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าผมก็เลยอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ให้ลูกตัดสินปล่อยปล่อยตัวแบบไม่มีคุมประพฤติเลยนะปกติเด็กโทษหรือคนที่ติดคุกอะครับออกไปเนี่ยเขาจะมีคุมประพฤติหนึ่งปีก็คืออาจจะเรียกมาตรวจฉี่หรือดูชีวิตอะไรเงี้ยครับผมก็อธิษฐานพระเจ้ามาก่อนขึ้นศาล ผมขอให้ศาลตัดสินปล่อยโทษยังเหลือหนึ่งปีนะครับบอกให้ปล่อยเลยให้อัศจรรย์เลยให้ปล่อยเลยแล้วก็ไม่มีคุมประพฤติผมด้วย พออธิษฐานประมาณสองอาทิตย์เราไปโบสถ์สองอาทิตย์เราก็อธิษฐาน เราก็เลยอธิษฐานขอพระเจ้าศาลตัดสินพี่น้องคำอธิษฐานของเรามันเป็นจริงพี่น้อง ผมร้องไห้เลยผมผมร้องไห้แล้วผมขอขอบคุณแบบทุกคนเลยอะสรรเสริญพวกคุมทุกคนเลยแล้วผมก็กลับไปโบสถ์ว่าผมขอบคุณพระเจ้าผมจะรับใช้พระเจ้าผมก็เลยรับใช้พระเจ้าและเดินกับพระเจ้าประมาณสองปีพี่น้องครับอันนี้ไม่ใช่โบสถ์ไฟนะครับเดินกับพระเจ้าแบบคริสเตียนแบบ เดินกับพระเจ้ารับใช้ประมาณสองปี สองปีนั้นพี่น้องครับ ก็เป็นผู้รับใช้เล่นเล่นทีมนมัสการแต่ชีวิตของผมเนี่ยข้างในลึกๆเนี่ย ก็ทางโมโหมี บุหรี่ก็ยังมีแอบดูดเฉพาะไม่ใช่วันอาทิตย์ก็แอบดูดพี่น้องครับแล้วพอมีภรรยา ชีวิตผมมาเช่าชู้มากเลยผมกลับบ้านเช้าทุกวันผมไปเล่นดนตรีกลางคืนไปเที่ยวบ้าง รับใช้สองปีจนแบบเฮ้ยเขาบอกว่าคริสเตียนเหรอ ไปคริสเตียนทำไมชีวิตมันยังเลิกเหล้าไม่ได้ญาติพี่น้องบอกเอ้าไปคริสเตียนแล้วอุตส่าห์ให้โอกาสว่าไม่ขัดขวางแล้วให้ไปโบสถ์แล้ว ยังเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ไม่ได้ยังเจ้าชู้ยังอะไรหลายอย่างที่นิสัยไม่ดีเลย จากนั้นผมก็เลยอธิษฐานว่าพระเจ้า ลูก ลูกลูกอยากอยากลบคมขาคำสบประมาทของหลายๆคนอยากให้ รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถเอานิสัยผมออกได้ไหมเจ้าชู้ไอ้พวกหลีบุหรี่ที่แอบดูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องคำที่มันไม่ดีอารมณ์ที่มันร้อน พระเจ้าออกผมได้ไหมผมก็อธิษฐานอธิษฐานจนเจออาจารย์หมอ Varun คือมีมี YouTube เข้ามาแบบว่าเด้งบ่อยๆผมก็เลยเข้าไปดูอาจารย์บอกเฮ้ยแปลกอะรับเราเชื่อพระเจ้ามา สองสาม ปีเราแปลกว่ามีการวางมือมีไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรก็ไม่รู้สามารถรับสามารถเขาเรียกอะไรไฟทำลายคำสาปแช่งทำลายนิสัยทำลายผีอะไรออกผมก็หุยมีอะไรที่มันมีมากกว่านี้เลยอะผมก็เลยตัดสินใจ ออกจากโบสถ์นั้น เดินติดตาม โบสถ์ไฟ พี่น้องครับผมเดินจากโบสถ์ไฟ เดินหนึ่งปี พอรับไฟพระเจ้าเผาเผาเผาชีวิตที่มันไม่ถูกต้องออกไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาออก ผมรู้สึกว่า มีมีคนทักว่าเฮ้ยที ทุกอย่างที่ที่เราไม่ดีอ่ะมันเริ่มมันเขามองเห็นนะแต่เราตัวเองอาจจะไม่มองเห็นละแต่คนอื่นรอบข้างอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยนิสัยมันหายไปอ่ะ ไอ้มันเหมือนผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วทีนี้เขาเห็นการงานเรารู้สึกแบบเออดีขึ้นแล้วผมก็เพิ่งมีลูกได้ได้ประมาณสองขวบ เขาเห็นว่าเป็นพ่อจริงๆพ่อที่ดูแลลูกจริงๆเราเลิกบุหรี่เลิกเหล้าได้เพราะไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาผลาญออกเราเลิกขาดเราไม่อยากมันอีกเลยพี่น้องครับเหล้าเราไม่แตะมันอีกเลยกลุ่มวัยรุ่นเรากล้าตัดขาดว่าเราไม่ยุ่งกับคุณละผมก็คือเดินชีวิตของผมจากนั้นมาเดินกับพระเจ้า พอพระเจ้า พอผมรับใช้กับพระเจ้า อยู่ในโบสถ์ไฟพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง มามาติดตามโบสถ์ไฟมาศึกษาไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเผาผลาญ ผมมีความเชื่อมากขึ้นพี่น้องครับว่าไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเผาผลาญชีวิตของพี่น้องได้อารมณ์ที่มันร้อนพี่น้องครับนิสัยที่มันที่มันเอาออกไม่ได้พี่น้องครับผมเชื่อว่าไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถ นำออกได้พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
ดีใจมากครับพี่น้องที่พี่น้องได้ฟังคำพยานหรือคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมาเราไม่ได้มาจากลิงและพระองค์สร้างให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีความรักมี มโนธรรมรู้ผิดรู้ชอบสัตว์ไม่มีมโนธรรม สัตว์ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้แต่มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าในพระฉายของพระเจ้าอยากชวนพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้าง พี่น้องพระองค์ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อรับความบาปของพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปใช้โทษกรรมนะครับเราถูกสอนมาว่าเราต้องไปใช้โทษกรรมในอดีตที่เราทำมาเราไม่ต้องใช้โทษกรรมเพราะพระเยซูรับโทษกรรมแทนเราไปแล้วเราเพียงแต่ยอม รับการยกโทษบาปกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราก็จะเริ่มมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หนังสือโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าตามที่ผมพูดนะครับสิ่งนี้ผมอธิษฐานเมื่อสี่สิบปีมาแล้วข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน ขอกลับคืนดีกับพระองค์ ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกกลับใจ จากความบาป ขอบคุณพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสิ้นพระชน บนไม้กางเขน ไถ่บาปให้ลูก เอาคำสาปแช่งออกไปจากลูก เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เอาความยากจนออกไป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ขอพระองค์ทรงนั่ง บนบัลลังก์ชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ กลับใจทุกๆวัน รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ในนามพระเยซู เอเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องให้ไปพบคริสตจักรที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเกิดผลนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายขอพระเจ้าเปิดประตูสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้อง รักษาโรคพี่น้องให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูเอาคำสาปแช่งออกไปในนามพระเยซูผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกจากชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบข้างในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพบพี่น้องในคำพยานอื่นและในคำสอนอื่นๆนะครับยินดีที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ